สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Midnight Barista นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเก็บกาแฟของเพื่อนๆนะคะ ที่มีผลทำให้กาแฟของเราไม่อร่อย นี่มาดูกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือการที่เราบดกาแฟก่อนเยอะๆ แล้วค่อยเก็บ เนื่องจากกาแฟเนี่ยจะอร่อยที่สุดตอนที่เราบดและก็ทานทันที เพราะว่ากาแฟจะปล่อยกลิ่นอโรมาออกมาหลังจากที่โดนบดนะคะ ถ้าเราบดแล้วแล้วค่อยเอามากินทีหลังเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นของกาแฟที่ถูกบดตอนนั้น ค่อยๆจางหายไปกว่าเราจะมาตักใส่เครื่องที่เราจะทำเพื่อทำการทำกาแฟออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้รสชาติของกาแฟนะหายไปได้กลิ่นหายไปได้ทำให้ไม่อร่อยนะคะ ข้อที่สองก็คือการเก็บกาแฟโดยที่วางตากแดดนะคะ แสงแดดเนี่ยเป็นศัตรูของกาแฟ เวลาที่เราวางกาแฟไว้ตากแดดอ่ะจะทำให้รสชาติของกาแฟเฟดรสชาติจืดลงหรือว่ารสชาติหายไป ฉะนั้นไม่ควรวางตากแดดนะคะเพื่อนๆเก็บไว้ในที่แห้งและเย็นจะดีที่สุดค่ะ ข้อสามก็คือการเก็บกาแฟโดยที่เราไม่ปิดปากถุงให้สนิท หรือว่าทำให้กาแฟเจอกับอากาศได้ ไม่ว่าจะเป็นถุงซีลที่เขาให้มาเขาก็จะมีซีลให้เราปิดให้แน่นนะคะ หรือว่าเราจะย้ายใส่กระปุกอะไรก็ตาม เราสามารถพยายามปิดให้สนิทได้ เพราะว่าการที่กาแฟเจอกับอากาศเนี่ยจะทำให้เกิดกระบวนการ oxidization ทำให้กาแฟไปทำปฏิกิริยากับอากาศทำให้รสชาติและกลิ่นของกาแฟหายไปนะคะ และข้อสุดท้ายข้อสี่ก็คือการเก็บกาแฟไว้ในที่ชื้น เราไม่ควรทำให้กาแฟเปียกนะคะ เราควรทำกาแฟให้แห้งอยู่เสมอ ฉะนั้นนี่ก็คือสี่ข้อง่ายๆที่อย่าไปทำตาม อย่าไปเก็บกาแฟในแบบนี้นะคะ มันจะทำให้กาแฟไม่อร่อย และก็อยู่ได้ระยะเวลาสั้นลงด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน Midnight Barista ค่ะ บ๊ายบาย